สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มา ทานก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือตายายนะครับ ชื่อร้านตายาย อยู่ตรงถนนศาลาธรรมศพ นะครับ ปากทาง หมู่บ้านเฟื่องฟ้านะครับ ก็ นี่ก็บ่าย บ่ายสองแล้วนะ คนก็เลยจะเงียบๆหน่อย เดี๋ยวผมพามาดูปลา โอ้ยพี่น้อง ทำไมมันตัวใหญ่แท้ ปลาเยอะมากเลย ปลาตัวปลานิ่นตัวนี้ไหม เอาไปหนึ่งบ่นี่ไหม แม่ง บักใหญ่เลยพี่น้อง รุ่นนี้ประมาณ สองโลได้มั้ง โอ
โอ้ยตัว้ใหญ่ๆสามโลสี่โลพุ่นแล้วว่ะ
ย ครับ อืม
แต่ตัวน้อยๆมันเพิ่งออกมาใหม่เนี่ยตัวซ้ำฝ่ามือน่ะ
นี่ครับ นี่ดู อืม
เนี่ยตัวน้อยเนี่ยมันตัว
เอาแหมาวานลงเบิ่งนี่เนาะ
พุ่นตัวใหญ่มีแต่แม่มัน
นี่ครับ อันนี้เป็นร่องสวนครับเป็นร่องสวนเป็นคลองน้ำร่องสวนครับตอนนี้บรรยากาศในกรุงเทพก็ฝนตกครับผม ฝนตกครับ มะพร้าวไฟนะครับตรงนี้เขาเรียกมะพร้าวไฟเป็นตระกูลมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ตอนนี้มะพร้าวอย่างนี้ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นกำลังนิยมนะครับนี่ นี่เขาเรียกมะพร้าวไฟนะครับมะพร้าวน้ำหอม อีกอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับใครที่ไม่เคยเห็นเห็นไหมครับนี่ ใครเคยเห็นแต่มะพร้าวน้ำหอมลูกสีเขียวๆใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้นี่คือมะพร้าวไฟนะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอม สีเหลืองมันสุกว่ามันสุกมะพร้าวสุก พี่น้องมะพร้าวสุก <laughs> ผู้ใด
พันธุ์สีทอง
ผู้ใดอยากกินมะพร้าวสุกก็มาเด้อนี่เด้อ นี่ครับปกติเขาก็จะเคยเห็นแต่ สีนี่ครับสีเขียว แต่อันนี้คือเป็นพันธุ์สีทองหรือมะพร้าวไฟน้ำบันนอกเขาเอิ้นกันนะครับมะพร้าวไฟ อืมคันเป็นเด็กน้อยก็จะบอกว่ามะพร้าวสุกแล้ว อืม มะพร้าวสุกพี่น้อง อืม พาพี่น้องมาเบิ่งมะพร้าวสุก
อืม
<laughs> นี่ นี่ครับ อันนี้ก็ดูปลาครับดูปลาต่อ นี่ นี่ครับพาน้องนิวมากินก๋วยเตี๋ยวเรืออุ้ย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 เต็มที่เลยครับ นี่เบาหวานทำหาเบาหวานทำหา นี่คนเดียวนะครับนี่คนเดียว อืม จะล่อสักสองถ้วยสองชามนะครับ สองถ้วยสองชามเลยคนเดียวนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆไปดูบักเผาสุก นี่ครับก็ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นี่ เปิดมานานแล้วนะครับนี่ นี่ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวตายายนะครับ ร้านนี้แหละ ก็ผมมาอยู่ที่นี่เขตทวีวัฒนานี่ก็น่าจะสิบสิบกว่าปีนะ ผมก็เห็นแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ ถ่ายทอดมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ เดี๋ยวเราไปดู มะพร้าวกัน ไอ้นี่มันลูกอะไรครับใครรู้มั่ง นี่คือลูกอะไรกินได้ไหม นี่ครับมันลูกอะไร กินได้ไหมเนี่ย คือลูกอะไรตุ้ง <laughs> ลูกตุ่มบ่ <laughs> เรามาดูกันครับ โอ้นี่ดูปลาครับ ปลาตัวปลานิ่นใหญ่พี่น้อง เอ้ย หนึ่ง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  หนึ่งมะนาวว่าสั้น ไปเบิ้งครับไปเบิ้ง ตอนนี้เรากำลังเดินข้ามสะพานข้ามแม่น้ำนะแม่สาวน้อย <laughs> นี่ครับ มาถึงแล้ว ให้ดูครับนี่ นี่คือ สายพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมนะครับแต่ว่า เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ สายพันธุ์สีทองครับผมหรือมะพร้าวไฟที่เรารู้จัก นะครับ นี่ หายากนะครับหายากไม่ค่อย ไม่ค่อยมีใครปลูกนะครับไม่ค่อยมีใครปลูก นี่ ไม่ค่อยมีใครปลูกนะครับ ผมยังอยากจะได้พันธุ์เขาเลยครับอยากได้พันธุ์เขา ผมจะลองถามเขาดูว่าเขามีพันธุ์ มะพร้าวตัวนี้ให้ขายไหม ก็สังเกตก้านนะครับสังเกตก้านเขามันจะด่างๆครับนี่เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับ มันจะเป็นด่างๆนะครับก้านเขามันจะเป็นด่างๆนี่ครับก้านมันจะเป็นด่างๆเหลืองๆอย่างนี้เลย นี่แต่ถ้าเป็นก้านมะพร้าวทั่วไปของเรามันก็จะออกเขียวไปเลยใช่ไหม ออกเขียวไปเลยเวลามันแห้งมามันก็จะ แห้งแห้งขอบไปเลยเนาะ แต่สำหรับนี่ครับ มะพร้าวสุกครับพี่น้อง <laughs> มะพร้าวสุก มะพร้าวสุกแล้ว อืมเอาลงมากินเอาลงมากินมะพร้าวสุกพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้บรรยากาศในกรุงเทพก็ฝนตกนะครับฝนตกนี่มีอยู่สองต้นนี่ มีอยู่สองต้นแค่นี้นะครับที่เห็นนะ ที่เห็น นอกนั้นก็ อ่ายังไม่ติดลูกนะครับนี่นี่ก็ยังไม่ติดลูก ตัวนี้น่าจะเป็นมะพร้าวใหญ่ นี่นี่ยังไม่ติดลูกครับ ดูมันปลูก นี่ก็เป็นร่องสวนนะครับโอ้โหนู่น ขึ้นตรงนู้นใหญ่เลยปลาเนี่ยครับนั่นไอตัวนั้นเป็นมะพร้าวน้ำหอมสายพันธุ์ทั่วไปที่เราเห็นกันนะครับตรงนู้น ที่เราเห็นกันก็คือตรงนู้นก็คือสายพันธุ์ทั่วไปธรรมดา นะครับแต่ที่ไอ้ไม่ธรรมดาก็คือไอ้สองต้นนี้ครับนี่ นี่แหละไอ้สองต้นนี้มันไม่ธรรมดานะครับ อ่ เคยมีอาจารย์คนหนึ่งอยู่ที่ มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแกบอกผมว่า อ่าแก อยากได้สายพันธุ์มะพร้าว สีทองหรือมะพร้าวไฟนี่อย่างมากเลยแกบอกแกจะเอาไปเพาะนะครับแกจะไปเพาะ เพาะ อ่าเพื่อจะเอา พันธุ์มันไปขยายต่อแกบอกว่าแถบญี่ปุ่นแถบ อ่า เอเชียตะวันออกนะครับเขากำลัง นิยมนะครับอยากได้นะครับ แกเคยบอกผมมาผมผมได้ พันธุ์มะพร้าวน้ำหอมจากแกไปปลูกที่บ้านที่อุบลนะ เยอะมากเลย ผมเอาไปประมาณเกือบยี่สิบต้นอ่ะผมเอาไป นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อ่า พอดี เห็นว่ามันมีสายพันธุ์ตัวนี้พอดีก็เลยถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับได้ชมกัน นะครับเดี๋ยวผมต้องไป กินก๋วยเตี๋ยวแล้วรู้สึกหิวข้าวแล้วเดี๋ยวเขาจะกินหมดก่อนนะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆเช่นเคยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจวดแล้วก็ทีมงานนะครับ โทรหนึ่งทุกช่องนะ ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านจงมีแต่ความสุขกับการรับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ